Who that girl? Who that girl? Who that girl?
Musculoskeletal system.
Skeletal muscle disorder เป็นความผิดปกติที่มี สาม กลุ่มคือ Neurogenic disorder มีปัญหาอยู่ที่ nerve สอง Myopathy มีปัญหาอยู่ที่ muscle โดยตรง สาม Disorder of neuromuscular transmission มีปัญหาอยู่ที่ junction Neurogenic disorder อาจเป็นผลมาจากรอยโรคที่ส่งผลต่อ motor neuron Nerve root หรือ Peripheral nerve ซึ่งแบ่งได้ดังนี้ Motor Neuron Disease เป็นความผิดปกติที่มีการพัฒนาที่แย่ลง จะส่งผลส่วนใหญ่ต่อ anterior horn neuron ใน spinal cord ทำให้เกิด denervation atrophy คือเส้นประสาทมอเตอร์ที่มาเลี้ยงมันขาด Fasciculation จะมักมีอาการอ่อนแรงหรืออาการเป็นตะคริวร่วมด้วย และอาการ weakness ดังสถานการณ์ต่อไปนี้
อุ๊ยเด็ก คุณศิลป์เด็กน่ารักจังเลยค่ะ
อืมใช่น่ารักดี
อยากมีอย่างนี้สักคนเนาะ
จริงเหรอ
อ่ะ จะพูดเล่นทำไมล่ะ
อืม
อากาศร้อนอ่ะ เอางี้เดี๋ยวเราไปเปิดแอร์คอยดีกว่านะ รีบๆตามมาล่ะ
ครับ
โอเค
โอเค
จ้า ทำไมให้เรารอนานจังเลยล่ะ เร็วๆสิ ถ้านานแบบเนี้ยนอนข้างนอกไปเลยนะ
โอ้ย มาเป็นรีวิวอะไรตอนนี้เนี่ย อดเลยเรา
Spinal Muscular Atrophy เป็นกลุ่มของโรคที่เกิดจากการถ่ายทอดที่ไม่ดีทางพันธุกรรม จะส่งผลกระทบต่อ ซี เอ็น เอส Motor Neuron โดยจะเกิดความผิดปกติที่ long arm ของโครโมโซมคู่ที่ ห้า ยกตัวอย่างเช่นโรคเวิร์นิกฮาวแมน โรคนี้เป็นสาเหตุของทารกตัวอ่อนที่พบบ่อยที่สุด โดยจะมีแรงตึงตัวของกล้ามเนื้อน้อยมาก เคลื่อนไหวแขนและขาได้น้อย ร้องเสียงเบาและหายใจลำบาก จะไม่มีการพัฒนาการด้านร่างกาย โดยมักจะคว่ำหรือนั่งไม่ได้ ดูหน้าตาฉลาดฉลาด และพัฒนาการด้านจิตสังคมปกติ เพราะมีสมองที่ปกติ อาการของโรคนี้จะเป็นมากขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีปัญหาใหญ่ที่ทำให้เสียชีวิตตั้งแต่อายุน้อยๆ
หนูจอยฉลาดจังเลยลูกอ่านหนังสือด้วยสองบวกสองได้เท่าไหร่ลูก
อ๋อ เท่ากับแปด
อืมฉลาดจริงๆเลย
Peripheral neuropathy โรคนี้จะมีอาการ weakness ของกล้ามเนื้อ บริเวณปลายมือ ปลายเท้า ถ้าเป็นมากอาจเป็นอัมพาต และอาการมักจะเกิดขึ้นช้าๆ โดยมีอาการชา รู้สึกซู่ซ่า หรือปวดแสบปวดร้อน ถ้าเป็นมากเข็มแทงก็ไม่รู้สึกเจ็บ โดยกินบริเวณคล้ายกับการใส่ถุงมือหรือถุงเท้า ดังเหตุการณ์ต่อไปนี้
เจ็บคอกินน้ำอุ่นดีกว่า โอ๊ยร้อนรีบไปทายาดีกว่าเดี๋ยวนิ้วพอง โอ๊ยอยากกินน้ำร้อนอยู่ดีเลย ร้อนปะเนี่ย ไม่เห็นจะร้อนเลย
Miscellaneous spinal cord disorder เช่นความผิดปกติที่เกี่ยวกับ anterior horn cell หรือ ventral nerve root ยกตัวอย่างเช่น poliomyelitis syringomyelia เป็นต้น Myopathy ประกอบด้วย Muscular dystrophy เป็นความผิดปกติที่เกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรม โดยไปทำลายส่วนของ Muscle Fiber แต่ nerve ที่ไปเลี้ยงจะเป็นปกติเช่น Duchenne dystrophy มีอาการถ่ายทอดทางโครโมโซม X แบบลักษณะด้อย โดย Muscle Fiber ถูกทำลาย โดยการไม่ได้ไปควบคุมตอนขาเข้าของแคลเซียม และจะมีอาการเฉพาะคือ มีการผิดเพี้ยนของกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อลีบ อ่อนแรง เคลื่อนไหวลำบาก แล้วอาการส่วนใหญ่มักเริ่มมีอาการอายุ สองถึงสี่ ปี และส่วนมากจะเสียชีวิตก่อนอายุ ยี่สิบ ปี ดังสถานการณ์ต่อไปนี้
ใหญ่อะ โอ๊ย เบื่อที่จะเล่นงี้แล้วอ่ะ เราไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่าไปสิไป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 เล่นนายพาล่าสัตว์กันปะล่ะแบบพี่โน้ตอุดม
เล่นอะไร เล่นอะไรดีอ่ะเร็วๆสิ โอเคโอเคได้ได้ได้
เอาไหม
ตอบเร็วๆนะ
เออ ใครไปถึงคนสุดท้ายนะคนนั้นได้เป็นคนถูกล่าด้วย ไปเร็ว
เราจะตามทันไหมล่ะเนี่ย
Myotonic dystrophy เกิดจากการผ่าเหล่าของโครโมโซมคู่ที่ สิบเก้า โดยเป็นลักษณะเด่น อาจเริ่มอาการได้ตั้งแต่อยู่ในวัยทารก จนถึงวัยผู้ใหญ่ อาการหลักจะเป็นของระบบกล้ามเนื้อ โดยมีอาการอัณฑะฝ่อ โรคหัวใจ สมองเสื่อม ในผู้ชายอาจพบศีรษะเถิกมากร่วมด้วย Inflammatory myopathy มีสองแบบคือ แบบติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ โดยโรคของกลุ่มนี้คือ Dermatomyositis โดยมีลักษณะให้เห็นคือ มีการอักเสบและมีผื่นปรากฏบนผิวหนังด้วย ดังเหตุการณ์ที่ปรากฏดังนี้
เฮ้ยปาล์มไปดูจันดาราสองกันป่ะ เฮ้ย ไปดิ เฮ้ย หน้าแกไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมสิวเต็มหน้าเลย
ฉันเป็นสิวเหรอฉันเป็นผื่น
Congenital myopathy เกิดจากความผิดปกติจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรม อาจเกิดได้ตั้งแต่ในช่วงทารกในครรภ์ ถ้าเป็นกรณีที่รุนแรง ลักษณะอาการที่แสดงของโรคนี้ส่วนใหญ่จะมี ไฮโปโทเนีย และ flopiness หรือ muscle weakness ถ้าเรายกแขนเด็กขึ้น เด็กจะไม่สามารถยกศีรษะขึ้นมาได้ เกิดเป็น Floppy Infant Syndrome ดังเหตุการณ์ต่อไปนี้
ซินโดรมเหมือนหนูตอนเด็กๆเลย น่ารักไหมลูก อืมน่ารักไหม อะไรนะคะ อ๋อ หิ น้ำกินน้ำนะคะ กระดกหัวขึ้นมาสิคะลูก กระดกหัวขึ้นมา ลูกฉันเป็นอะไรเนี่ย เอ๊ะทำไมลูกฉันเป็นอย่างเงี้ย
Metabolic myopathy เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของเมตาบอลิก เช่น ไกลโคเจนีซิส ภาวะไม่สมดุลของเกลือแร่ ภาวะบกพร่องของฮอร์โมนไทรอยด์ Toxic myopathy ความเสียหายของ muscle ที่เกิดจากยา เช่น คอร์ติโคสเตอรอยด์ เพนิซิลาไมน์ คนที่ได้สเตียรอยด์มากๆ กล้ามเนื้อจะฝ่อลีบ Thank you for your attention.